สวัสดีค่ะปุ๊จากศูนย์ดีบูนนะคะ วันนี้ปุ๊จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะ ดีบูนมี 2 ชนิดนะคะ แบบผงค่ะ 1 กล่องมี 5 ซองนะคะ แล้วก็แบบแคปซูลค่ะ 1 กล่องมี 30 แคปซูล ท่านใดที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าปวดเอว ปวดสะโพกร้าวลงขา หรือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ชาตามนิ้วมือนิ้วเท้าแนะนำให้ทานดีบูนได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวปุ๊จะพาไปชมคลิปวิดีโอท่านที่ทานดีบูนแล้วได้ผล เชิญเลยค่ะ
ตรงเนี้ย ล้าวลง
ปวดหลังล้าว
ปวดหลังแล้วล้าวลงขา
ลง ขา ค่ะ
ก็แขนก็ยกไม่ขึ้น
อ๋อแขนยกไม่ขึ้นแต่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้
ยก
ยกก็ขึ้นได้
โอ้ค่ะตอนแรกยกไม่ขึ้นเลย
ทางนี้มันยกไม่ขึ้น แต่เดี๋ยวนี้ยกขึ้นขาก็ดีเดินคล่อง
ค่ะ
มากินแล้วมันสบายตัว
แล้วปวดไหมคะคุณยายคุณย่า
ไม่ปวดแล้วเดี๋ยวนะ
อื
เดินง่ายเดี๋ยวจะเดินให้ดูนะคะ
ม ค่ะเดี๋ยวคุณย่าจะเดินให้ดูค่ะวันนี้มั่นใจว่าดีขึ้นเยอะแล้วก็เดินคล่องเดินทั้งวันเลยเดี๋ยวนี้ค่ะ
เดินรอบบ้านสองรอบสามรอบ
ไม้เท้านี่คือจะไม่เอาแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ต้อง ไม่เอาแล้วค่ะ
อ๋อไม่เอาไม้เท้าแล้วโอ้โห
เดินไปมันก็เดินได้ง่ายนะ
ว้าวนะคะ
โอ้เมื่อก่อนปวดหัวเข่านะสองขาบวม
ค่ะ
นอนไม่ได้ดิ้นก็ไม่ได้เดินไปไหนก็ปวดหัวเข่าเดี๋ยวนี้กินยาไปก็ดีขึ้นทำงานได้อะไรได้นะลุกขึ้นได้
ค่ะ จ้ะ
หิ้วน้ำตักน้ำหิ้วไปรถอันนั้นอันนี้ได้หมดเดี๋ยวนี้กินยาอันนี้ตัวนี้ไปดีจริงๆ
ค่ะคุณตากินดีบูน ไปใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณตาลองเดินให้ดูนะคะก่อนหน้านี้บวมใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนี้ บวมแต่ก่อนบวมเดี๋ยวนี้มันดีขึ้นมาแล้วเดินไปไหนได้สบายหัวเข่าก็ไม่เจ็บมันยุบ
ค่ะ
ปวดสะโพกแล้วลงมาขา
อืม
ทีนี้
จ้ะ
ก็ปวดก็บ่นอยู่ว่าเออเอายาอะไรมากินก็เลยมาเห็นรีบูนก็เลยเอามาทานดูทีนี้ทีแรกกินทีแรกมันก็ปวดลงขาแล้วขึ้นมาตรงคอพอกินรีบูนเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ3 กล่องอ่ะ
อ่า
แล้วมันก็หาย
อ
มันหายจืนทุกวันนี้เลยค่ะ
ม ค่ะ คุณป้า
เดี๋ยวนี้ก็สบายเดินสวนได้สบายทำอะไรได้หมด
ปวดหลังปวดสะโพกปวดมากเลย เลยโทรไปให้ลูกมารับไปหาหมอ หมอวิจัยว่า กล้ามเนื้อปลิ้นไปทับปลายประสาท สะโพกข้างซ้าย ปวดมากเดินไม่ได้เลยเข้าห้องน้ำลูกก็ทุกเข้าไปลูกก็ตัวน้อยๆ ก็เลย สั่งยานี่มากินหลานเอายานี่ไม่กินหลานเอายานี่ไม่กินก็ดีขึ้น ตอนนี้ใส่บาตรได้แล้ว